เพียงสามสิบ
เพียงสามสิบนะครับไส้ทอง
เพียงสามสิบ
บันเทิงศิลป์นะครับ
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานไส้ทองบันเทิงศิลป์จงโชคดี
ไส้ทองบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต
สาม สองหนึ่งไป
ไปลงไป ไปลงไปไปลงไปไปได้ ไปได้ ไปได้เสยนะครับ
ครับดิ้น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  มีดิ้นดิ้นมีดิ้นดิ้น
ไปลงล่างไป ก็เดินดีนะครับพี่น้องครับไส้ทองบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตนะครับ ไปลงล่างไป
ครับไปดิ้นดิ้นแต่เราก็พ่อไปต่อได้ ล่างไป
ข้อสู่ข้อโจทย์ที่มากมากนะครับ
<laughs>
โอดแล้วนะครับข้อนะครับ เดินดีมากๆนะครับไส้ทองนะครับ
ลากควันบางๆ หัวไฟแยบเปิด การวางหางเริ่ม
เดี๋ยวจะ
ครับ
ขาวปุยๆขาวนวลๆนะครับห่างจากเพื่อนลงมามองหัน
ทีมงานไส้ทองบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตนะครับ เบานะครับ เบาเบา
นั่นนั่นนั่นจะมีควันฟอดออกมาอีก ฟอดออกมาเห็นหลังล่ะ ฟอดออกมาเบิ่งเสียแดงเสียแดง และหมุน
ระวังขาวสองก้อนนะครับ ครับอยู่ขาวปุยปุยสองร้อยเจ็ดสิบพัน ร้อยพัน
สามร้อยพันไปนะครับพี่น้องครับ
นะครับเนี่ยแต่เก็บหางครับจะมาหาปืนเป็นป่าเพื่อนำเนินนะครับ
กระเป๋าดีนะครับ
ป้าบ่พาหาบ่กิน
กระเป๋าดีนะครับ
เรื่องนี้แล้วเบื้องต้นให้ไงครับตั้งขาวแก้งไว้นะครับหาง
ผ่าน ครับดูเลขห้าสิบครับดูเลขห้าสิบ
ล้อข้างซ้าย
ดูเลขห้าสิบหกสิบเลย ยี่สิบพัน
ทางยางเรามายังบ่ยังบ่เสียบอยู่
ครับเลขหกสิบพัน
ครับเบานะครับ ทีมงานไทรทองบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตนะครับ เบามากๆนะครับ
โอ้กินนี่กี่ก็อยากได้สี่ร้อยของเขา โอ้ตามลงมาเบาหรือเปล่า ครับพี่น้องงวดกลับไปซื้อบางคนเลยนะครับฐานที่สามเลยนะครับงวดกลับไปซื้อเลยบางทีผ่านทุกราคา สามร้อยห้าสิบพัน
ร้อยห้าสิบพันไปนะครับ เบามากๆนะครับ ไทรทอง
ครับต่อไปต่อไปต่อไป เงื่อนไขเงื่อนมันเด้อ เงื่อนไขเงื่อนมันเด้อ ประตูหน้าต่างไว้ยังใกล้เขาว่า ตามลงมา สี่
เห็นอยู่บ่
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ซุ่ม